สวัสดีตอนเช้าที่ประเทศอังกฤษค่ะ สวัสดีมนุษย์แม่มาเริ่มกันเลยจ้า ชิ้นหน้า2ชิ้นนะจ๊ะ บวกซับใน ชิ้นหลัง2ชิ้น บวกซับในนะคะ ชิ้นโบ2ชิ้นนะจ๊ะ แต่ผ้าตัวนี้ดาจะใช้ผ้าเดียวกับตัวเสื้อเนาะ แล้วก็สายรัดโบนะจ๊ะ ตัดมาเลยแม่ อย่าลืมสายหัวไหล่ตัวนี้ด้วยนะคะ2ชิ้นเหมือนกันค่ะ แล้วเราก็จะมาต่อด้วยชิ้นกระโปรงนะคะ ตัดเป็นสี่เหลี่ยมเนาะ ง่ายมาก แล้วก็ตามไซส์ที่ดาให้ไป ถ้ามันเล็กไปหรือใหญ่ไปแม่ก็ไปปรับเอาเนาะ อันนี้ก็คือเทปที่ดาจะมาเล่นกับกระเป๋า ตีนผีธรรมดา ตีนผีย่น รอบนี้จะลองใช้ตีนผีตัวนี้ดูเนาะ แล้วก็ตีนผีซิปค่ะ แล้วก็ยางยืด1เซนนะจ๊ะตัวนี้ แล้วก็ตัวชิ้นกระเป๋าตัดมา2ชิ้นบวกซับนะจ๊ะ สายเส้นกุ้นจ้า แล้วก็สายเลย ไอ้สายเนี่ยไว้ใส่เส้นกุ้นแม่ ก่อนอื่นแล้วขีบโบก่อนนะคะ ขีบระหว่างกลางเราจะได้เปิดช่องถูกว่าเราจะเปิดช่วงไหนเนาะ ใช่ ทีนี้เราก็จะเย็บเป็นสี่เหลี่ยมเลย แล้วก็เปิดช่องระหว่างกลางนะคะเสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราจะมาต่อด้วย เดี๋ยวเราจะไปกลับทีหลังแม่ ต่อด้วยชิ้นกระเป๋านะคะ เย็บตรงหัวขึ้นมาก่อนเลยแม่ ทำไมดาถึงทำกระเป๋าแบบใส่ซับใน ดาขี้เกียจไปนั่งรีด <laughs> ไปรีดสี่มุมอย่างเงี้ย แล้วก็ต้องไปกันลุ่ยจากโค้งเงี้ย ใส่ซับง่ายกว่าแม่ ดาจะใส่เทปตัวนี้เพิ่มลูกเล่นเข้าไปนะคะ ถ้าแม่ไม่มีก็ไม่จำเป็นนะแม่นะ จะเอาขึ้นบนสุดก็สวย จะอยู่ระหว่างกลางลงมา2เซนก็สวย แล้วแต่แม่จัดเลยจ้ะ ทำให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะ ที่เหลือแม่ก็ต้องไปปรับปรุงแล้วก็ดัดแปลงเอานะแม่นะ คือดาจะทำให้ดูเฉยๆเนาะ เพราะว่าจินตนาการของแต่ละคนไม่เหมือนกัน <laughs> ขีบก้นกระเป๋านิดนึงไม่ขีบไม่ได้นะ เดี๋ยวเราจะไม่รู้ว่าเราจะเปิดตรงไหนเนาะแม่เนาะ ทีนี้เราก็พับเก็บเป็น4มุมเลยจ้า เฮ้ยไม่ใช่ดิ3มุม อย่าลืมเปิดช่องจ้า วิธีนี้ง่ายดีแม่ เพราะว่าดาคิดมาแล้วล่ะ นาลองทำมาหลายแบบหลายสไตล์แบบนี้ง่ายสุด ก็เลยมาลองทำตัวนี้เนาะ ก็เลยทำให้ดู เผื่อแม่จะแบบเกิดไอเดียปี๊ดป๊าดไปปรับใช้กับแบรนด์ของตัวเอง ทีนี้เราจะมาต่อด้วยสายเรดค่ะ เย็บเป็นเส้นตรงเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยทีนี้แนะนำนำหนุนเลยนะแม่นะ ให้ตะเข็บอยู่ระหว่างกลางแล้วก็พับเก็บหัวได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกลับและรีดกัน เพราะเราไม่ต้องการโชว์ตะเข็บนะคะ ตัวนี้เพราะมันเป็นสายตรงบ่าเนาะ ผ้าที่ดาใช้วันนี้ก็คือตัวนี้จะเป็นลินินมิกนะคะ แล้วก็ ตัวผ้า ลายสีเหลืองเนี่ยจะเป็นคอตตอน 100% นะจ๊ะ เรียบร้อยนะแม่นะ กลับออกมาหน้าตาประมาณนี้นะแม่นะ คือหลังจากที่ดารีดมาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปต่อค่ะ ทีนี้เราจะมาประกบชิ้นหน้านะคะ เสร็จเรียบร้อย อีกฝั่งหนึ่งเลยจ้า เอาซับมาวางทับเลยค่ะ เก็บตรงคอก่อนนะ ให้แน่ใจว่าเราไม่เย็บทับโดนตรงเส้นบ่าเขาเนาะ เดี๋ยวจะมามีปัญหาทีหลังจะเสียเวลามานั่งรอแม่ เสร็จเรียบร้อย ต่อค่ะ <laughs> พับเย็บเก็บตรง ฝั่งผ้าสีขาวเนาะ ถ้าดาพูดอะไรไม่ชัดภาษาจักรเนี่ยก็คอมเมนต์นะแม่นะ เพราะดาก็เข้าใจแบบนี้เนาะ บางคนก็พูดอีกแบบหนึ่งดาก็ไม่รู้จะพูดยังไงวะ <laughs> ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษตีกันแม่เอ้ย มาทีนี้ต่อด้วยหัวไหล่กับวงแขนไล่ลงมาเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อย ขีบนิดนึงแม่ ขีบเรียบร้อยทีนี้เรามาเก็บฝั่งซับกันเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราจะมาต่ออีกฝั่งหนึ่งเนาะแม่เนาะ ทำเหมือนกันเลยจ้า เรียบร้อยแล้วต่อจ้าแม่ต่อ โอเคเลยค่ะ เก็บฝั่งซับด้วยเนาะแม่เนาะ เลิศที่สุด ดีที่สุด เรียบร้อยต่อชิ้นหลังค่ะ อย่าลืมนะแม่นะ หลังจากเย็บเสร็จทุกขั้นตอนไปรีดหน่อยก็ดีนะ มันจะได้เย็บง่ายๆ ตอนเราทำขึ้นมาตัวแรกนะ เย็บขึ้นมาแล้วก็รีดไปด้วย แล้วก็เย็บไปด้วย มันจะได้มีกำลังใจว่ามันจะเย็บออกมาง่ายเนาะ เสร็จตัวนี้แล้วทีนี้เราจะมาเย็บฝั่งซับนะแม่นะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราจะมาพับเย็บตัวนี้1เซนนะแม่นะ1เซนครึ่งแก เพราะยางยืดเราเซนหนึ่งใช่ไหม เพราะเราต้องการที่จะสอดยางเข้าไปตัวนี้ ที่กั้นก็ต้องมานะแกนะ ต้องการความสม่ำเสมอ เย็บเป็นเส้นตรงเลยค่ะ พอเย็บตัวนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะไปสอดยางกันนะจ๊ะ เป็นการเสร็จสิ้นนะจ๊ะตัวนี้ ทีนี้เราจะมาต่อค่ะ สอดยางเข้าไปใช่ไหมแม่นะ ไอ้ตัวหนีบนี่ใช้ดีเวอร์นะแม่นะ ถ้าแกแบบทำโบนะ ดาก็แนะนำให้มีที่หนีบนะ ชีวิตแม่จะง่ายขึ้น ทีนี้เราจะมาเย็บล็อกฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาค่ะ ใช่ เย็บล็อกเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้จบนะแม่นะ ทีนี้เราจะมาประกบด้านข้างค่ะ เปิดผ้าชิ้นหน้าออกมา วางชิ้นหลังวางระหว่างกลาง ซับวางปิด ใช้จักรทับลงมาได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วแม่นะ ต่ออีกฝั่งนึงเลยจ้า ทำเหมือนกันนะแม่นะ โอเคจ้า เสร็จเรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราจะมาเก็บริมชายเสื้อตัวนี้นิดนึง เดี๋ยวเราจะมาต่อด้วยเส้นกุ้นแก อะไรไม่เข้าใจตรงไหนคอมเมนต์นะแม่นะ แพทเทิร์นไม่ปงไม่เป๊ะก็บอกดาได้ เพราะดาจะทำใหญ่นิดนึงนะคะ ดาไม่ได้ทำไซส์เล็กเนาะ คือไซส์ก็มาจากลูกสาวดานาค่อนข้างที่จะอวบ <laughs> ต่อด้วยเส้นกุ้นค่ะ เสื้อผ้าเด็กทำใหญ่ไว้นะจ๊ะแม่ อย่าลืมนะจ๊ะ ตรงเส้นกุ้นตรงหัวตัวนี้ให้เหลือไว้ประมาณ1เซนนะ เราจะไม่เย็บสุดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาห่อเก็บ วิธีทำงานเส้นกุ้นตัวนี้มันจะทำได้2แบบ แบบหนึ่งก็คือเราตัดผ้ามาเป็นวงกลม แล้วก็เย็บเป็นวงกลมตามขนาดไซส์ของเดรส แต่ตัวนี้ดาไม่ได้ทิ้งขนาดให้ใช่ไหม เราจะต้องมาต่อค่ะ เห็นไหมว่าดาวางตัดเส้นกุ้นออก พับหัวเส้นกุ้นเข้าไป1เซน วางลงมาบนผ้า แล้วเอาเส้นกุ้นอันแรกที่เราทำไว้ วางทับเข้าไปข้างใน ก็เหมือนเป็นการห่อเขาไว้ข้างในนะคะ ใช่ อย่างนั้นเลย เห็นชัดอยู่เนาะวิดีโอนี้เนาะ ที่สุด ต่อ เรียบร้อยเลยค่ะ ใส่ยางเข้าไป ตัดออกเลย อะไรที่เหลือก็ตัดทิ้งไปนะแม่นะ เดี๋ยวเราจะมาตัดยางตรงนี้นะคะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะแม่นะตัวนี้ เห็นไหมง่ายเวอร์ ต่อค่ะ ทีนี้เราจะมาประกบด้านข้างนะคะ ทำไมถึงทำแบบนี้ คือดาไม่ต้องการใช้จักรโค้งพูดง่ายๆ งานดาจะจบด้วยจักรเย็บทั้งหมดนะคะ เราเอาชิ้นถูกกับชิ้นถูกประกบกันค่ะ เขาเรียกว่าอะไรอะแก เย็บซ่อนตะเข็บปะ มาเย็บอีกฝั่งนึงค่ะ เย็บเป็นเส้นตรง เดี๋ยวตัวซับในดาขอ speed วีโอนะแม่นะ เพราะว่า มันก็ทำเหมือนกันกับตัวนี้นะ <laughs> ก็เลยจะ speed วีโอเต็มที่เลยนะ ตัวชาย เห็นไหมทำออกมาแล้วมันดูดีแก ตะเข็บโค้งก็ไม่ได้โชว์ ดันราคาขึ้นได้อีก ทีนี้พับเย็บชาย2เซนนะจ๊ะ ที่กั้นต้องมานะแม่นะ ชายดารีดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ประหยัดเวลาแกๆเอาแบบเร็วที่สุด <laughs> ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นนะแม่นะ ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ ยังต่อด้วยซับอยู่ ตัวนี้ทำแบบนี้นะคะ ตัวซับในก็ทำเหมือนกันนะแม่นะ ดาก็จะ speed วีโอนิดนึงกลัวเบื่อไม่ใช่อะไรหรอก โอเคนะแม่นะ เก็บรายละเอียดนิดนึงค่ะ ต่อด้วยซับจ้า เป็นไงแม่ speed เร็วไหม เต็มที่เลยเนาะ พับเย็บ1เซนนะจ๊ะตัวเนี้ย ถ้าใครขี้เกียจก็จักโค้งเลยแม่ ไม่ต้องเสียเวลาเหมือนดา ถ้าขายไม่แพงนะ คือดาก็ทำให้ดูเฉยๆเนาะ หาต่อจ้า มาด้วยกระเป๋าเลยจ้ะ วัดจากขอบเอวลงมา7เซนนะจ๊ะ พับรีดกระเป๋าระหว่างกลาง เข็มหมุดต้องมาให้อยู่ตรงเข็บตะเข็บพอดีเนาะ ดาก็โชว์ตะเข็บอยู่ใช่ไหม ให้พับรีดระหว่างกลางด้วยนะแม่นะ ไม่รีดไม่ได้ เดี๋ยวมีปัญหานะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ โอเค ทีนี้เราจะมาเก็บกระเป๋าจริงๆอ่ะกระเป๋าไม่ต้องหักมุมก็ได้นะแม่นะดาไม่เข้าใจตัวเองทำไมต้องหักมุม เย็บเป็นเส้นตรงเลยค่ะ จบเลยง่ายดีเนาะ แต่ให้แน่ใจว่าเราย้ำตรงหัวน่ะสัก 3-4 รอบเอาความทนทานให้เขานะ ใช่ ไม่งั้นไม่ได้เลยนะแม่นะ <laughs> ไม่งั้นมันจะแบบว่ามันจะหลุดเวลาเขาแบบเอาอะไรใส่เข้าไปหนักๆเนี่ยกระเป๋ามันจะฉีก มาต่อด้วยการย่นเอวค่ะ ขอ speed วีโอนะจ๊ะ ย่นเอวมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเนาะ แค่ใส่ตีนผีย่นเนาะ ปรับได้ก็ไปเลข5นะจ๊ะ ตัวนี้จะปรับได้น้อยลงมานิดนึงให้ปรับได้เลข3นะคะ เราต้องการให้มันย่นน้อยเพราะผ้ามันบางเนาะ อย่างตัวชิ้นงานเมื่อกี้ผ้ามันหนาแล้วก็ปรับเลข5ใส่เข้าไปเลยจบนะแม่นะ เช็คนิดนึงเท่ากันไหม เท่ากันแล้วมาต่อด้วยการเอาชิ้นหน้ามาประกบใส่นะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะแม่นะเอายังไม่ใช่สิ จับด้านข้างประกบใส่กันจ้า ตะเข็บชนตะเข็บนะแม่นะถ้าไม่มีตะเข็บแล้วก็พับครึ่งหาตะเข็บเอาเนาะ กระเป๋านี้อยู่ด้านข้างนะคะจะอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ได้แล้วแต่เรา ทีนี้เราจะมาประกบ ไอตัวระบายตรงเอวใส่ตัวเสื้อเนาะ ค่อยๆดันไปแม่เอาให้แน่ใจว่าเย็บทับปิดรอย เข็มก็พอนะแม่เนาะ ทำไปเลยค่ะเดี๋ยวก็เสร็จวันนี้ ดาขอ speed วีโอนะจ๊ะ แหม slow ช่วงแรกเนาะช่วงท้ายได้ speed เต็มที่เลยอะต่อด้วยซับจ้า จับชิ้นหลังขึ้นมา ประกบใส่ด้านข้างดูมือดาให้ดีนะคะ ให้แน่ใจว่าเราวางซับถูกฝั่งเนาะไม่ใช่เอาฝั่งผิดโชว์นะแม่นะพยายามเอาฝั่งถูกโชว์เนาะ แต่เก็บด้านข้างขึ้นมาแม่ก็เห็นอยู่ใช่ไหมทีนี้เราจะมาเย็บฝั่งซับเลยจ้ะ ขอ speed วีโอนะคะ วีโอนี้ไม่นานแม่แค่10กว่านาทีเอง18นาที เร็วมากเลยอะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเร็วจริงๆ speed เต็มที่ไง <laughs> ไอช่วงที่ไม่สำคัญนะก็จะ speed นิดนึงเพราะว่ามันง่ายก็เลยไม่ต้องไปลง detail อะไรเยอะ ช่วงไหนที่มันยากๆดาก็จะ slow motion ให้ดูชัดๆจะได้ไม่สับสนนะจ๊ะ เสร็จจ้าโชว์ซับนิดนึงเป็นไงแม่ดูดีไหมดูดีเวอร์ โอเคทีนี้เราจะมาต่อด้วยโบชิ้นหลังจ้าก่อนอื่นนะเราเย็บสายโบมาเป็นเส้นตรงแล้วก็ไปรีดนะแม่นะ โบตรงนี้ดาก็ไปรีดระหว่างกลางมาแล้วเราจะมาใช้เข็มสอยนะจ๊ะ เข็มสอยจับจีบตรงโบเนาะไม่สอยไม่ได้นะแกนะเพราะมันจะไม่เป็นทรงแล้วมันจะไม่สวยดิใช่ มันก็จะมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เข็มสอยนิดนึงตัวเนี้ย ถ้าโบที่ดาให้ไปแม่รู้สึกว่าใหญ่ไปแม่ก็ปรับให้มันเล็กลงนะจ๊ะ อะไรที่ดาให้ไปมันใหญ่ไปหรือเล็กไปแม่ก็ต้องปรับ pattern ขึ้นเนาะทำขึ้นมา1ตัวก่อนแล้วก็ดูขนาดไซส์ถ้ามันเล็กตรงไหนมันใหญ่ตรงไหนมันอะไรก็ปรับจ้ะ แม่ต้องไปค้นคิดและคิดค้นนะให้มันเหมาะสมกับแม่นะเหมาะสมกับแบบเหมาะสมกับ pattern ที่ดาให้ไปก็คือเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นช่องทางเป็นการชี้นำเฉยๆที่เหลือแกก็ต้องไปปรับปรุงเอาเนาะ เราจะมาขีดตรงนี้นิดนึง ไม่ใช่ขีบสิแกใช้เข็มหมุดสอยล็อกติด ทำไมถึงทำแบบนี้หรอต้องการให้แน่ใจว่า เราวางสายให้มันอยู่ขนาดไซส์ที่เราต้องการพอดีเนาะมันจะได้แบบว่า ไม่เล็กไม่ต่ำไม่สั้นไม่ยาวแค่นั้นเองก็คือจะล็อกชิ้นหลังใส่กับชิ้นหน้าแล้วก็วางสายตัวนี้ สายตัวนี้วางฝั่งไหนก็ได้นะคะซ้ายก็ได้ขวาก็ได้เอาที่เธอสบายใจ เอาให้แน่ใจว่าฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาขนาดตรงนี้สำคัญที่ดาเช็คอยู่เนี่ย เท่ากันเป็นใช้ได้นะแม่นะ ใช่ตรงนี้แหละสำคัญเลยแม่ โอเค พอเราได้ขนาดมาแล้วเราก็จะใช้เข็มหมุดล็อกเลยค่ะ ล็อกเสร็จทีนี้เราจะมาเย็บทับตัวนี้ให้เย็บบนอ่ะ ให้อยู่ประมาณขนาดของยางด้านหลังนะแม่นะ1 เซนป่ะ1 เซนหรือเซนครึ่งที่เราเย็บไปอ่ะใช่ใช่ตรงนั้นแหละ เสร็จเรียบร้อยค่ะทีนี้เราจะมาต่อด้วยโบนะจ๊ะแม่ ใช่เอาโบมาสอยติดตรงนี้แล้วก็เอาแน่ใจตะเข็บที่เราตัดดันเข้าไปข้างในนะแม่เนาะ ทีนี้เราจะเปิดผ้าสีขาวออกเวลาเราเย็บทับโบใส่ตัวงานนะ เปิดผ้าไอตัวลายดอกออกแล้วเราก็เย็บข้างใน เพื่อเราจะได้ปิดตะเข็บเนาะ เดี๋ยวรอบหน้าดาจะเจาะตรงนี้ชัดๆถ้ารอบหน้าดาทำให้ดูเนาะ คือพลาดไปแล้วล่ะ อย่างนี้เลยเอาแบบเจาะชัดๆเลยเดี๋ยวรอบหน้านะแม่นะ ดันผ้าสีขาวออกแล้วก็เย็บเข้าไปข้างในโบ แล้วก็ให้แน่ใจว่าผ้าสีขาวนะปิดได้รอยเย็บที่เราเย็บไว้เมื่อกี้เนาะ ก็เป็นงานเสร็จสิ้นนะแม่นะ ทีนี้เราจะมาเก็บตรงท้ายของเขานิดนึงเพื่อไม่ให้มันกระดกจริงๆเวลาใส่งานตัวนี้มันจะกระดกนิดนึงแหละแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหาแหละ ทรงมันยังสวยอยู่ ใช่ ให้เย็บอยู่ด้านหลังตรงโบนะแม่นะให้แน่ใจว่าโบวางปิดทับรอยเย็บพอดีมันจะได้มองไม่เห็นเนาะมันจะได้ดูแบบสวยๆนิดนึง จบแล้วแม่นะวิดีโอนี้